อย
ครับผมวุฒิไกร ว.จักรวุฒิครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
3 อาทิตย์ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติเพชรครับ
ที่นี่เลยมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั่ง
ครับผม มี
ก็เพื่อพี่ๆเพื่อนๆในค่ายเยอะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ใช่ครับผม 24ครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
175ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
69ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ได้หมดครับ
ครบเครื่องเลยแล้ววันนี้เลยต้องมาเจอกับยอดขุนศึกเคยต่อยเขาไหม
ครบเครื่องครับ ครับผม ไม่ครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ยังครับ
ยังไม่ได้ดูด้วย
ครับ
แล้วเดี๋ยววันนี้ตอนบ่ายต่อยเขานะ
ครับผม
วางเกมวางแผนไง
ก็ตามเกมครับผม
มีอะไรเดี๋ยวค่อยแก้ไขอุ้ยคุยดีเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ครับผม ไอ้วันลุมพินีครับ
ออกไปต่อยวันมาเป็นไงบ้าง
ก็ ชนะน็อกยกหนึ่งครับ
อันวัน3 ยกเนาะแล้วอย่าง5
ครับผม
ยกอะก่อนไปต่อยวันนี้ต่อยไว้ที่
ต่อยไว้ที่ช่องเจ็ดครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยกับใจเพชรสิงห์มาวินครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็ ชิงครับ
ชนะคะแนน
ครับผม
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
135ครับ
135วันนี้ต่อย140เลยเนาะโตขึ้นด้วยหรือว่าไง
ครับผม โตขึ้นด้วยครับ
เลยปล่อยขึ้นมาเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ครับผม ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
เกินครับ
เกินถ้าเกินประมาณเท่าไหร่ถ้าเกิน
มันจะเกินประมาณปอนด์นึงครับ
ก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับผม ครับผม ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
แข็งแรงครับ
พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
วันนี้มา6 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
100 กว่าไฟได้ครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากช่วยแฟนคลับเราหน่อย
ก็ให้ชาวบุรีรัมย์ช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับวันนี้เต็มที่ครับผม
วันนี้เต็มที่นะวันนี้คู่เอกเกียรติศรีเลย
ครับผม
ขอให้โชคดีฝากครับ
ครับผมครับ